สวัสดีค่ะ วันนี้มากินหมูย่างเกาหลีด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นนะ แล้วเราก็จะกินกับผักด้วย แล้วก็มีกระเทียม มีเห็ดนิดหน่อยนะคะ เข้ามาชมวิดีโอก็เพื่อเป็นกำลังใจก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ มากินด้วยกันเลยนะ กินหมูย่างเกาหลีก็จะกินกับผักกาดหอมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ไปเลย ใช้ช้อนง่ายกว่านะ ใส่กระเทียม แล้วก็มีซอส มีซอสเกาหลีนะ วันนี้ของเราที่พลาดไม่ได้กินกับหมูย่างเกาหลีก็ต้องเป็นกิมจินะคะ กิมจิ ชอบแบบไม่ค่อยเปรี้ยวมากนะคะ แล้วก็ห่ออย่างนี้ อืม กินแบบห่อมันจะอร่อยกว่า กินหมูอย่างเดียวนะคะ ปกติจะซื้อแบบหมักมาด้วย แต่ว่าวันนี้อยากกินแค่สามชั้น ซื้อมาแต่สามชั้นนะ ต้องใส่กระเทียมด้วยมันจะได้อร่อย กระเทียมกับเห็ด ห่ออย่างนี้นะ อืม กินยาวๆกันเลยนะคะ ไม่พูดมากแล้ว ที่ห่างหายจากทำคลิปไปสักพักเนี่ย เกือบเดือนเพราะว่าแบบปวดฟันนะคะ ช่วงนี้ก็หายปวดแล้วก็ ทยอยกลับมาลงคลิปใหม่แล้วนะ เพื่อนๆก็อย่าลืม พิมพ์คอมเมนต์ทักทายนะคะ กินเฉยๆก็อร่อยนะ ชอบกินกระเทียม ใส่กระเทียมเน้นๆ วันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ